สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับผมก็เข้าเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ สอง กับ เจ็ด สอง ก็มา สองเก้า นะครับผม แล้วก็ ศูนย์สอง แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบแปด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม ผมจะให้อยู่ที่ สอง นะครับผม และก็ ห้า สอง มี สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด และก็ สอง แปด สำหรับ ห้า นะครับผมมี ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก และก็ ห้า เจ็ด แอดมินจะกันให้หนึ่งตัวนะครับผม คือ เก้า สี่ สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ แปด แปด สำหรับสามตัวนะครับผม แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่งห้าสาม แล้วก็เจ็ดห้าหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ